สวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ พลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราใช่ไหมคะ เด็กๆเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างคะในบอกครูกัลหน่อยสิคะว่ามีอะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ มีพลังงานไฟฟ้า พลังงานอะไรอีกคะ พลังงานลม พลังงานอะไรอีกคะ พลังงานน้ำใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะครูกัลจะพาเด็กๆมาทำงานกันนะคะ ประดิษฐ์กังหันลมกันนะคะ กังหันลมใช้พลังงานอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ พลังงานลมค่ะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์กังหันลมกันค่ะ ก่อนที่เราจะมา ประดิษฐ์กังหันลมเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะ อันดับแรกนะคะ กระดาษ A4 หรือกระดาษนิตยสารก็ได้นะคะ ที่บ้านของเด็กๆนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะกรรไกร ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ อันไหนที่เป็นแหลมๆหรือคมๆเด็กๆวานผู้ปกครองช่วยได้นะคะ แล้วก็หลอดนะคะ หลอด แล้วก็หลอดอันเล็กด้วยนะคะ หลอดอันเล็กด้วย แล้วก็ดินสอ ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็หนังยาง อุปกรณ์เยอะเลยค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือสกอตเทปที่จริงนะใช้กาวนะคะ แต่วันนี้ครูกัลจะทำแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่ากาวนี่มันแห้งช้านะคะครูกัลก็เลยขออนุญาตใช้สกอตเทปนะคะ หรือที่บ้านเด็กๆมีก็ใช้แทนกาวได้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆได้แล้วใช่ไหมคะ ได้กระดาษ A4 หรือกระดาษนิตยสารมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเริ่มเลยค่ะ จับมุมตรงนี้นะคะ ดึงกระดาษมานะให้ชนกันเลยนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลย จับ นะ หักมุมแบบนี้รีดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดนะคะ รีด เสร็จแล้วเราจะใช้กรรไกรก็ได้ หรือใช้ไม้บรรทัดก็ได้ในการฉีกแบ่งตัดตรงส่วนเกินนี้ออกมานะคะกูกันใช้ไม้บรรทัดนะคะ ฉีกออกไปเลย เนี่ยค่ะ ฉีกทิ้งไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ เอามุมชนมุมอีกให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กอีกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดูอีกทีนึงอ่ะพับเข้ามาแบบนี้ ค่ะ ให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็รีดอีก ค่ะ พอได้แบบนี้ก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็คลี่ออกมา เห็นไหมคะเด็กๆเห็นร่องอยู่ไหมคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะคะวัดส่วนที่เราจะต้องตัดนะคะ วัดจากจุดศูนย์กลางตรงกึ่งกลางตรงนี้นะคะกึ่งกลางตรงนี้มานะคะเส้นมาประมาณ2 เซนนะคะนี่2 เซนจุดไว้แล้วก็หมุน2 เซนเห็นไหมขีดเลข2ตรงนี้นะคะหมุน เพื่อเราจะได้ตัดมามันจะได้เท่าๆกันนะคะนี่หมุน ยึดไว้นะคะ ประมาณ2 เซน จากนั้นเราใช้กรรไกรเลยค่ะ นะคะใช้กรรไกรตัดเลยนะคะตัดไปตรงไปเลยค่ะเนี่ย ตัดลงไปเลยค่ะ กรรไกรถ้าเด็กๆตัดไม่ได้นะคะหรือกรรไกรปลายแหลมวานคุณพ่อคุณแม่ตัดนะคะ ตัดเลย ค่ะครูกันตัดครบ4 มุมเลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ตัดทุกช่องเลยนะคะพอได้เสร็จแล้วเราก็ได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอากระดาษนี้มาชนกันไว้นะคะไว้แบบนี้นะคะเอากาวทาแต่ของครูกันขอเป็นสกอตเทปนะคะ แปะลงไปยึดมุมไว้นะคะ ต่อไป มุมที่2เอาจับอันนี้นะคะนี้ไม่จับนะคะไล่มา จับมุมนี้ นะคะ แล้วก็สกอตเทป สกอตเทปแปะ แล้วก็จับมุมนี้อีก มาจับแบบนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้สกอตเทปยึดมุมไว้ นะคะ เดี๋ยวครูกันลืมแปะอีกอันหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่างนี้นะคะ แปะยึดมุมไว้อันนี้ก็เหมือนกันค่ะมา แปะ ยึดมุมไว้ก็ได้ลักษณะแบบนี้ก็อันนี้ด้วยค่ะดึงมาอีกเหมือนกันนะคะสกอตเทปยึด เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ ได้เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้แหลมนี่ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เจาะเข้าไปตรงกลางเนี่ยกึ่งกลางนี้นะคะเจาะเข้าไปเลยเด็กๆเจาะไม่ได้นะคะวานให้ผู้ปกครองเจาะให้เนี่ย ค่อยๆหมุนเจาะ นะคะเจาะรูเข้าไปให้มันเป็นรู นะคะเป็นรูลักษณะแบบนี้ให้เป็นรูให้กว้างหน่อย เพราะว่าเราจะเอาหลอดอันเล็กเข้ามาใส่ นะคะ ครูกันก็จะเอาหลอดอันเล็กเนี้ยนะคะ ตัดให้สั้นนิดนึงนี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาเสียบใส่ไว้ในนี้ ถ้าเสียบไม่ได้เราก็ทำรูมาให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะ ทำให้มันกว้างอีกนิดนึงนี่เอาหลอดเล็กใส่เข้าไป ดันดันเข้าไป แป๊บหนึ่งนะคะดันยาก ครูกันใส่เข้าไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราเอาหลอดนี้ใส่เข้าไป เอาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ใส่เข้าไป เสียบลูกชิ้นใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะมีหลอดใหญ่เห็นไหมคะ หลอดใหญ่ใช้ตรงเนี้ยต่อนะคะหักออกมานะคะ ก็ใช้ไม้แหลมเนี่ย นะคะ ใช้ไม้แหลมนี่เสียบเข้าไปเนี่ย เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป พอตรงนี้มันแหลมใช่ไหมคะเด็กๆก็บานผู้ปกครองหักปลายหน่อยนึงนะหรือใช้กรรไกรตัดก็ได้หักปลายออก ก็จะได้ กังหันแบบนี้ทีนี้มันยังไม่เสร็จนะคะ กลัวมันจะหลุดใช่ไหมคะ เราก็ตัดตรงนี้ออกใช้กรรไกรหรือมือหักก็ได้ถ้าให้ผู้ปกครองวานผู้ปกครองนะคะ หักให้ครูการใช้กรรไกร นะคะ ตัด ตัดออกไปแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัด แล้วใช้หนังยาง นะคะมารัดกัน กังหันลื่นออกไปนะคะ ก็ใช้หนังยาง นะคะ ใช้หนังยางม้วนม้วนม้วน ม้วนล็อกไว้ ก็จะได้กังหันลมแบบนี้ค่ะ เด็กๆไปเปิดพัดลมหรือไปวิ่งตรงไหนตรงที่มีลมนะคะ กังหันลมก็จะหมุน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 อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ กังหันลมของครูกันค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆ วันนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ